ทีนี้รู้แล้วนะไม่ใช่คอลลาเจนนะมันคือซิ
ค่ะ
ใช่
ลิโคนคุณทำยังไงต่อคุณทำยังไงต่อเอาเลย
ซิลิโคน ก็วิ่งหาหมอปรึกษาหมอหมอก็นัดหมอเลยก็มาเลยขึ้นเขียงหมอก็บอกว่าผ่าตัดในปาก
ฮะ
เลาะ
ฮะยังไงอ่ะ
ขึ้นเขียงฉีดยาชา
อ่า
ดาวไม่สลบนะคะอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเป็นยังไงก็ฉีดยาชาเลาะตั้งแต่มุมปาก
อ่า
ใจสู้
นี้มาถึงข้างในถึงนี้
เพื่อจะเอาซิลิโคนออก
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ากรรไกรหมอหักเลยเหรอคะ
อ๋อ
3 ชั่วโมงผ่าตัดครั้งแรกกรรไกรหมอหัก
หูกรรไกรหัก มันแข็งเหรอหรือมันยังไง
มันแข็งมันแข็งนี่ขนาดแค่ 6
มันเกาะ
อ๋อ
เดือน
กันเหรอคะ
มันไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราอาจจะฉีดเข้าไปเยอะมันก็ไปกอง
6 เดือนเอง อืม มันไป
ผ่าตรงไหนผ่า
ไปกองไป
สะสม
ตรงนี้นะ
ผ่าตั้งแต่แค่กระเลาะตั้งแต่ปากมุมนี้มามุมนี้
นี่ เขาดึงอันนี้ออกเลยนะดึงออกเออฮะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็โอ้โหแบบเป็นอะไรที่โ
โหกินข้าวไม่ได้แล้วเนี่ย
เจ็บไหม
อ้โหเป็นอะไรที่
เดี๋ยวเจ็บไหม
ตอนนั้นเหรอคะก็มันเจ็บแต่ก็ต้องแบบโมโหโทษตัวเองไงก็ต้องทนเพราะว่าอยากทำอ่ะไม่คิดก่อนไงแบบเราก็ทนแล้วก็นั่งคุณหมอก็คุยไปคุณหมอเป็นไงบ้างคะเอามาดูบ้างนะแบบว่า
ทน อ๋อ
คือคุณหมอก็นี่แต่เราก็คุณหมอพยายามจะพูดอ่ะ
อืมอืม
อยากเห็นน่ะ
อืม
ผ่านไป3 ชั่วโมงคุณหมอก็เอาชิ้นส่วนมาให้ดูมันเท่านิ้วก้อยเป็นแบบว่าเหมือนยางลบอะค่ะ มันเหมือนยางลบออกมากองให้เราดู
อืม
ผ่าทีเดียวออกหมดไหมเสร็จจบเลย
ยางลบ
ผ่านไป1 ปีค่ะ
อ่า
มันมีความรู้สึกว่าหมอนี่เวลาเขาฉีดเนี่ยเขาจะหนักบางคนก็หนักฝั่งขวาบางคนก็หนัก
อืม
เออ
ฝั่งซ้ายดาวเนี่ยจะหนักฝั่งซ้าย
เออ
อืม
รู้สึกมันยังเหลือเอาอีกละ
อืมอืม
ไม่ อยู่สุดละ
ไปเลาะอีก
มันไปเลาะอีกหาอีกหมอท่านหนึ่งครั้งนี้เจาะใต้คาง
อืม
เจาะทุกครั้งที่
ก็เลยเป็น
แล้ว
ผ่าตัด
แผลเป็นเลยไง
ออกมาเยอะไหมออกมาเยอะ
ใต้คางไม่เท่าไหร่
เท่าครั้งที่แล้วไหม
ใต้คางนี่จะเจาะนิดเดียวครั้งที่2นะคะ
อ่าแล้วก็ขูดออกมา
ครั้งนี้ ก็จะเลาะนิดหน่อยแต่หมอกันทุกครั้งที่ผ่าตัดมีดหมอก็จะหักทุกครั้ง
อืม กรรไกรหัก แต่ว่าไม่ธรรมดากว่านั้นนะคะเพราะว่านางเนี่ยขอชิ้นส่วนซิลิโคนที่เลาะมาจากหน้าตัวเองเก็บกลับบ้านด้วยเก็บมาทำไม
เอากลับ
กลับไปทำไมอ่ะ
ไว้โชว์หรืออะไร
เอามาดูบางทีก็มาแช่ตู้เย็นไว้
พี่ ขอดูรูปหน่อย
ซิลิโคนเหรอมีไหม
โอ้ย
อันนี้ นี่ค่ะนี่ค่ะ
คุณผู้ชมเยอะอ่ะ
อ่ะ มันจะเป็นแต่นี่เล็กนะต่อผ่าจากครั้งที่1 ครั้งที่ 2อ่ะ
ที่มันอยู่ในหน้าเราเหรอเนี่ย
1 2น่ะจะเยอะใหญ่กว่านี้ก้อนใหญ่กว่านี้
เนี่ยแหละ
อยากรู้ว่าครั้งไหนอะที่โดนเส้นประสาทอะดาว
ครั้งที่2เราไม่รู้ว่าโดนเส้นประสาทหรือเปล่าด้วยความที่ผ่าตัดยิ่งผ่ามากเท่าไหร่
อืม
มันทำให้เนื้อเราเนี่ยไม่สมานมีความรู้สึกว่า มันล้างคางมันล้างแล้วก็ยิ้มเบี้ยวอะไรต่ออะไรมันเกิดจากอะไรเราไม่ทราบหลังจากที่ผ่านไปครั้งที่2เนี่ยเรามีความรู้สึกว่า มันคางเบี้ยวยิ้มเบี้ยวอะไรเงี้ยหาแก้ทุกวิถีทางไปหาหมอว่าเป็นยังไงจะแก้ยังไง
มันเบี้ยวเพราะอะไรถามหมอไหม
ทั้งไปฉีดพังผืดแล้วแบบอะไรดีดฉีดเข้าไปเนี่ยโคตรทรมานมันแสบอ่ะมันทำให้เหมือนไปลวกอ่ะให้เพื่อจะให้ตัวพังผืดมัน
ละลาย
ยุบตัวลง
อ๋อ
เสียเงินค่ารักษาไปน่ะเยอะมากแต่ว่าค่าฉีดนิดเดียวก็กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ผลแล้วมีหมอคนนึงบอกว่ามีการดูดแบบจีนโดยการเจาะกระบอกไม้ไผ่ต้มเอากระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำอะไรนะเหล้าขาว
น้ำร้อน ดูดเหล้าขาว
ค่ะ แล้วก็ใช้ยาจีนใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ใช้มีดใหม่ๆนะคะกรีดกึ๊บแล้วก็เอากระบอกไม้ไผ่ที่ต้มอยู่น้ำร้อนนะคะเสียบฟึบเข้าไป
ไอ้
โอ๊
ยะ
ย หุยพี่ดาวทรมาน
แล้วมันออกไหมพี่
อ๋อ
มากเลยอ่ะ
แต่ซิลิโคนน่ะไม่ออกแล้วค่ะมันคงออกเลือดเสียอะไรอย่างเงี้ย
แต่นางเข้าใจว่าซิลิ
อ๋อ
โอ้
โคนจะออก
คิดว่าจะช่วยได้บางทีเจาะมุมตาก็เจาะนะแล้วเจาะหมดอ่ะแล้วก็มันก็จะดูดอยู่จุ๊บตรงนั้นแต่จริงๆแล้วเชื่อไหมทำ2-3
เออ
ครั้งมันครั้งแรกเหมือนจะดีแต่ผ่านไปมันก็เหมือนเดิมค่ะ
อันนี้หน้าเริ่มเบี้ยวยัง
เบี้ยวค่ะเบี้ยวอันนี้ก็เบี้ยวค่ะ
แล้วมันรู้สึกยังไงคะตอนเอาไม้ไผ่เข้าไป
มันก็เหมือนว่า
ชา
เจ็บมะเจ็บมะ
ตอน
เหมือนมันดูด
เจ็บตอนกรีดมีดนิดนึงอะค่ะมีดใหม่แล้วกึ๊บแล้วก็เอานี่ร้อนๆมาเลือดมันก็ออกมาซิปนึงก็ดูดปุ๊บมันเป็นเหมือนเปิดรูแผล
อ๋อ อ่าฮะ แล้วคือหมอมาทำให้ที่บ้านเหรอคะหรือว่า
อันนี้ค่ะเป็นไม่ใช่
ไปอ๋อเป็นหมอ
หมอจีน
หมอจีนหมอ
จีน
จีน
จีนค่ะเป็นหมอจีน
แล้วตอนนี้พี่ดาวโอเคกับหน้าตัวเองยังคะ
โอเคแล้วค่ะโอเคแล้วตอนนี้มีแต่รักษาเลยมีแต่รักษาอย่างเดียวจน
อ๋อ
อืม
กระทั่งมาเจอคลินิกของคุณหมอประดิษฐ์นี่แหละก่อนหน้านั้นนะทรมานต้องไปธรรมะต้องปฏิบัติธรรมอะไรหลายๆอย่าง
เพราะ
อืม
ต้องปลง
ใจมันสลายใช่ไหม
ใช่ใช่ใจมันแบบมันเสียโอกาสกับงานมันเสียเซลล์มันเสียความ
อืม
ความ
ขาดความ
ความ
มั่นใจ
มั่นใจไปเลย
มั่นใจมัน
ไม่อยากออกจากบ้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
งานเราเสียโอกาสเยอะค่ะก็มีคุณหมอประดิษฐ์นี่บอกว่าพามาโอเคเมื่อ2
ใช่
ปีที่แล้วหลังจากที่ห่างการผ่าตัดคางไป10 กว่าปี
อืม
ก็ได้มาแบบนี้
ก็ขึ้นเขียงอันนี้ผ่าตัดใหญ่เลยบอกคุณหมอดาวไม่นี่แล้วนะดาวขอวาง
ทำอะไร
อืม
ยาสลบเลยคุณหมอจะเปิดตั้งแต่ตรงนี้เปิดนี่แล้วก็ใช้
อ่า
เลาะ
วิธีเลาะใช้เหมือนเข้าไปละลายค่ะหลอมละลายปุ๊บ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 เหมือนสว่านหรืออะไร
เออ
ค่ะ
ไล่ตั้งแต่ตรงนี้มันไหลเป็น
เออ
เออ
ลาวาลาวา
ตอนนี้มันมีวิวัฒนาการที่ล้ำสมัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือก็จะดีกว่าในยุคแรกๆที่คุณดาวอยากเอาออกทุกวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่มันก็อันตรายเหมือนกันนะคะพี่
เพราะ
ไม่แล้วอัน
แหม่มคะ
ว่าเส้นประสาท
นี้ที่ดาวเล่าเมื่อกี้ทำยังที่ดาวเล่าเมื่อกี้ทำยัง
อันตรายอ่ะ ทำแล้วอันนี้ก็คือผ่าด้านนี้ผ่าด้านเนื้อตา
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้มันออกหมดยังอ่ะ
ตา
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะพี่แหม่มแต่ก็น่าจะดีแล้วมัน4 ครั้งแล้วอ่ะ
ใครมาปรึกษา
แล้ว
ค่ะฮะ
ดาวถ้าเกิดดาวเห็นว่าหน้าเขาสวยแล้วดาวก็ต้องบอกเขาว่าพอแล้วด้วย
พอเธอ
ใช่ใช่พอบอกเขาว่าเนี่ยขอ
ใช่
เออ
ดูหน้าก่อนเป็น
เพราะเรา
ใช่
ขนาดไหน
ประสบการณ์เราแน่นมาก
ถ้าเกิดหน้าเขา
ใช่
ค่ะ
ดีแล้วเนาะเราก็บอกพอแล้วพอแล้ว
ใช่ บางที ใช่
โอ๊ยเดี๋ยวคนเข้าใจผิดหมดทุกวันนี้ไม่ได้ศัลยกรรมมีแต่ treatment do you know treatment
เอ้า เอา ตายแล้ว
สุดท้ายแล้วนะคะยังไงอยากให้พี่ดาวฝากข้อ
ค่ะ
ค่ะ
คิดถึงคนที่อยากจะไปทำหน้าทำศัลยกรรมหน่อย
อืม
ก็จริงๆก็อยากให้คิดก่อนทำนะคะไม่ใช่ว่าใครชวนไปแล้วเห็นว่าถูกเห็นว่าฟรีก็ไปคิดก่อนแล้วดูตัวเองว่า
อืม
เราจำเป็นไหมแต่ถ้าจำเป็นก็ทำแต่เลือกนิดนึง
อืม
คิดนิดนึงสิ่งไหนที่ใส่เข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยมันเอาออกยากมากนะคะศัลยกรรมมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้ายหรอกแต่
ใช่
ค่ะ
ว่าเราก็ต้องคิดก่อนใช่ต้องเลือกก่อน
ต้องเลือกเนาะ
ต้องคิดดี
ใช่ค่ะ
และสำหรับคนทำอย่างที่พี่ดาวบอกคือพลาดแล้วคือบางคนเครียดจนแบบอยาก
อืม อืม
อืม
จะฆ่าตัวตาย
อืม
พี่ดาวให้กำลังใจเขาหน่อยได้ไหมคะ
ๆฆ่าตัวตายเลยเหรอ
จริงๆมันมีทางออกนะคะดาวนี่สู้มา10 กว่าปีนะกว่าจะได้หน้านี้มาดาวทนเท่าไหร่เพราะดาวอยู่ในวงการดาวโดนกระแสเยอะแยะมากมาย
อืม อืม ใช่
ยังไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตายเลย
ดาวยังผ่านมันมาได้เนาะ
ยังผ่านได้เลย
ในเมื่อเราทำเองเราต้องหาทางแก้เองค่ะ
อืมสวย
ความสวย
ค่ะ
จริง
จริงๆบางทีไม่ได้อยู่แค่ใบหน้าจิตใจข้างในนี่สำคัญ
ใช่ใช่จิตใจจิตใจ
ใช
ที่สุดนะ
ถูกต้องค่ะถูก
่
ๆค่ะ
ต้องค่ะ
วันนี้เราก็ได้ข้อคิดดีๆเนาะเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนะคะ
ค่ะ
คิดหน้าคิดหลัง
จากคุณดาวเยอะเลยใช่อย่างที่ดาวบอกอะค่ะต่อไปนี้นะจะทำอะไรกันแต่ละอย่างเนี่ยต้องดูหมอให้
ใช
ค่ะถูกต้
ดีๆศึกษา
่
องศึกษาก่อน
เยอะๆเลยนะกว่าจะทำอะไรต้องดูเยอะๆเลยวันนี้ต้องขอ
ใช่ค่ะ
เอางี้เขี
ขอบคุณดาว ฮะ
ยนมาถามคนนี้ดีกว่าคนนี้เขาแนะนำดี
เออ
อันนี้แนะนำได้
เออ
จริงๆอันนี้ confirm เขา
ค่ะ
นะเขียนกันเข้ามาใน
แนะนำดี
IG ในอะไรเดี๋ยวว่างก็จะไปตอบให้
ค่ะ
อ่ะพวก
นะคะ
โอเค
เราทั้ง5คนขอบคุณดาว
ขอบคุณ
ขอบคุณดาวมยุรีค่
มากๆ
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกันใหม่นะคะกับสมาคมเมียจ๋าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังป๋าสรยุทธ์ค่ะวันนี้เราทั้ง 6 คนลาไปก่อน
วันนี้
สวัสดีค่ะ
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 โพลิพัทจัดให้